สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะในทางช่อง YouTube มาดามคำนวณสองมื้อนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดเนาะค่ะเนาะ มีแนวทางให้ทุกวันเพื่อแม่พี่น้องสายขยันมาทางนี้ มื้อนี้ก็ลาวสตาร์อีกคือเก่าช็อตแรกคลิปแรกจะเป็นลาวสตาร์คลิปต่อไปจะเป็น ฮานอย แล้วก็ต่อด้วยลาวสามัคคีสายขยันมีกันทุกวัน ชอบอันใดไปอันนั้น ชอบของใครจิ้มของคนนั้นเนาะค่ะเนาะอ่าผู้ใดสิไปกับเลขเด่น เลขเด่นเจ็ดเซียนดังลาวสตาร์ถือว่าเดินดีพ่อแม่พี่น้องถือว่าเดินดีสุดๆแล้วก็เลข มีที่มาสองงวดติดติด สองงวดติดติดเข้าไปเต็มเต็ม เลขมีที่มาผู้ใดเป็นแฟนคลับ จับตามอง ศูนย์หกหกศูนย์งวดที่ผ่านมาวันที่เก้าเนาะ แล้วเมื่อวานนี้ตอนบ่ายสามโมง สี่สิบห้าเข้าไปที่สี่ศูนย์ตรงๆเข้าตัวเน้นตัวจอพร้อม แล้วก็เลขเด่น เลขเด่นลาวสตาร์เจ็ดเซียนดังเข้าไปตัวร่องตัวเด่นบ่มาแต่ว่าตัวร่องไป เก้ากับศูนย์เดินดีสุดๆเก้ากับศูนย์ แล้วก็งวดนี้ก็พุ่นน่ะแตกสลุย เข้าฮอตสามตัวบ่ เข้าสองตัวสามตัวจับคู่กระจูดกระจุยเนาะคันแม่นจับคู่เนาะ แล้วก็งวดนี้ก็เข้าไปถือว่าเดินดีพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่เฮ็ดมายังบ่ทันได้หลุดเนาะ ยังบ่ทันได้หลุด มื้อนี้ตามต่อตามใหม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับ ของลาวสตาร์ เลขเด่นเจ็ดเซียนดัง จะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์บ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่น ร้านซ่อมอยู่ใกล้ เพิ่นลองรถเนาะ อ่ะไผสิไปกับเลขมีที่มาตามต่อเลยบัด เลขมีที่มา เลขมีที่มาให้มา รูดลาวสตาร์สี่กับห้าสองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมี สี่เจ็ด สี่แปด ห้าเจ็ด ห้าแปด เบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่ห้าห้าสามตัวสามหางห้า ไอ้สี่ห้าเจ็ด สี่ห้าแปดสี่สี่ห้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ ห้าเจ็ดห้าแปดสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว สี่ห้าเจ็ดแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครอย่าลืมว่าของเพิ่นสองงวดติดเด้อ มื้อนี้ตามตัวตามไม่ตามติดว่าจะเป็นจังใดจะเข้าจะปังอีกบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะเอาไว้เป็นแนวทาง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปเนาะ ไปต่อเป็นของลับนางฟ้าแต่ว่าสายวิ่งสายรุดห้ามเผลอ ห้ามละสายตาพ่อแม่พี่น้องเดินดี เดินดีครับ ลาวสตาร์ สายวิ่งสายรูดห้ามพลาด ของเลขลับนางฟ้านี่กะ งวดก่อนบ่แม่นของเพิ่นเข้าบ่ แม่น ของเพิ่นเข้าศูนย์หนึ่งตรงๆแบบบ่ต้องกลับวันที่เก้านะคะเข้าตัวเน้นตัวเจาะด้วยแล้วยังไม่หลุด หกกับหกกับเจ็ดยังมาให้เห็นเนาะจับคู่ให้ไม่ถูกวันนี้ไปใหม่ตามตัวลับนางฟ้าให้มารูดลาวสตาร์ แปดกับเก้าสองตัวสี่หางแปดสองแปดสามเก้าสองเก้าสาม เบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดเก้าเก้าสามตัวสามหางแปดเก้าสองแปดเก้าสามแปดเก้าแปดสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่เก้าสองเก้าสามสามตัวเน้นสองหางแปดเก้าสอง แปดเก้าสามแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าเนาะแล้วไปต่อเป็นของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มก็ถือว่ายังบ่หลุดพ่อแม่พี่น้อง ถือว่ายังไม่หลุดวันนี้วันใหม่ไปต่อตามติด เพราะว่าของเพิ่นยังเข้าไป เจ็ดกับเก้ามาให้เห็นเนาะ แต่ว่าจับคู่ให้ว่าถูกโอ้ยกอดข้อกันมาตัวนี้ งวดก่อนก็มาที่ศูนย์ ของเซียนหนุ่มเดินดีเด้ เบิ่งประวัติเพิ่นก่อนเนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากตามของเพิ่น มือมาดามก็ทำงานยากๆเด้พุ่นแอบสามตัว ของเซียนหนุ่มแล้วก็สองตัวบนล่าง เพิ่นยังบ่หลุดแหม่พ่อแม่พี่น้องวันที่หกนะเข้าไป แตกสามตัวสองตัวบนล่างแล้วก็มา ตัววิ่งตัวรูดมาวันที่เจ็ด <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไอ้ก็โอ้ยโอ้ยสุดยอดสุด พันละหน้า วันที่แปดยังมาให้เห็นแล้วก็วันที่เก้ายังมาให้เห็นเนาะ ของเซียนหนุ่มแล้ววันที่สิบยังมาให้เห็นอีก ถือว่าเดินดีผู้ใดสิตามของเซียนหนุ่มจะเริ่มตัววิ่งตัวรูดจับตามองสายขยัน อ่าเซียนหนุ่มให้มารูดแล้วสตาร์สองกับสี่สองตัวสี่หาง สองแปดสองเก้า สี่แปดสี่เก้าเบิ้ลก็จะเป็นสองสองสี่สี่สามตัวสามหาง สองสี่แปดสองสี่เก้าสองสองสี่สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สองแปดสี่แปดสามตัวเน้นไม่เดียวหางเดียวสองสี่แปด แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร ไปต่อเป็นของ ซองสุวรรณของซองสุวรรณก็เดินคือกันลาวสตาร์เดินดีพ่อแม่พี่น้อง ลาวสตาร์เดินดี เดินดีเดินดีห้ามพลาดห้ามละสายตาผู้ใดเป็นแฟนคลับ จับตามอง มาเบิ่งประวัติของเพิ่นดู วันที่เก้าเข้าไป โอ้ หาก็เข้าสองมือของหาเข้าสองมือมื้อนี้มือใหม่ไปต่อตามติด ซองสุวรรณให้มารูดลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้า สามกับห้าสองตัวสี่หาง สามหกสาม ห้า ห้าหกห้าเจ็ดเบิ้ลจะเป็นสามสามห้าห้าสามตัวสามหาง สามห้าหกสามห้าเจ็ดสามสามห้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ ห้าหก ห้าเจ็ดสามตัวเน้นสองหางสามห้าหกสามห้าเจ็ดแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณแล้วไปต่อเป็นของล็อกกี้พารวยกับบรุษคือกันต้น ของล็อกกี้พารวยกับบรุษ จริงๆคือว่าสุดยอดสุดปังพ่อแม่พี่น้อง ยังไม่หลุดวันนี้วันใหม่ไปใหม่เนาะ ของล็อกกี้พารวยคนสวยใจดีเข้าไปที่ซีต้องเบิ่งประวัติเพิ่นจักหน่อยเนี่ยเนาะ ว่าของเพิ่นเป็นจังใดแป๊บนึงพ่อแม่พี่น้อง วันที่เก้าเข้าไปที่ห้า โอ้อันนี้เป็นของดารา วันที่เก้าเข้าวันที่ สิบ กับมาเนาะสองสองงวดติดเลขตัววิ่งตัวแลนเนาะ มื้อนี้เพิ่นให้มากก็สิเป็นหนึ่งกับสองนะคะสองตัวรูดลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้าวันนี้หนึ่งกับสองล็อกจิกพารวย สองตัวสี่หางหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้าเบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งสองสองสามตัวสามหาง หนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งหนึ่งสองสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ สองแปดสองเก้าสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวหนึ่งสองแปดแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยและไปต่อ ไปต่อเป็นของดารามาดามก่อน เป็นของมาดาม ของมาดามกลับไปแต่ตัววิ่งตัวรูดพ่อพี่น้องหมู่บ้านเนาะไปที่ศูนย์นะคะจับคู่ให้ไม่ถูกวันนี้วันใหม่ไปใหม่ตามต่อ มาดามให้วันนี้รูด ลาวสตาร์ บ่ายสามโมงสี่สิบห้า หนึ่งกับสามสองตัวสี่หาง หนึ่งสองหนึ่งสามสามสองสามสี่เบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัวสามหางหนึ่งสามสองหนึ่ง สามสี่หนึ่งหนึ่งสามสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่สามสองสามสี่ สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวหนึ่งสามสี่เน้นที่สามรูดที่สามเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของชอเชษชายหนุ่มน้อยหน้ามน คนรูปหล่อคือว่าไปเนาะชอเชษชัย หลุดกระจุยแท้ คือขึ้นหน้าปกหน้าจอดีอยู่เจ้าเป็นจังใดประวัติ เบิ่งจักหน่อยแหน่ อืมงวดก่อนไปอยู่ มื้อวานนี่บ่ไปเลย มื้อนั้นไปเจ็ด สองตรงๆเนาะมื้อวานบ่ไปมื้อนี้ไปใหม่เด้อซอเชษชัยเด้อ อ่ะตามต่อพ่อแม่พี่น้อง ชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อให้มารูดห้ากับหกสองตัวสี่หาง ห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ด หกแปด เบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าหกหกสามตัวสามหางห้าหกเจ็ดห้าหกแปดห้าห้าหก สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ ห้าเจ็ดหกเจ็ดสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวห้าหกเจ็ด แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็น เป็นของเลขเด่นประจำวันเอาเลขเด่นเจ็ดเซียนดังพ่อแม่พี่น้อง เลขเด่นเจ็ดเซียนดัง เลขเด่นเจ็ดเซียนดังเดินดีเมื่อนี้ไปไม่ตามตัว วันนี้วันใหม่ตามใหม่ตามตัว เลขเด่น ลาวสตาร์เจ็ดเซียนดังให้มา หนึ่งกับหนึ่ง ตัวเด่นสุดๆหนึ่งเม็ดเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้องคะเนาะหนึ่งเม็ดเดียว แล้วก็ตัวรองมีสองกับสามจับคู่จะเป็นหนึ่งสองหนึ่งสาม แล้วก็สองสามเด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เลขเด่น ลาวสตาร์เจ็ดเซียนดังให้มาอ่ะไปต่อบัดนี้ มาเป็นของใครกับอ๋อบ่บ่มีแล้วเมื่อแล้วรอคลิปต่อไปเป็นห้าน้อยพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ